ข้าคือนักศึกษา เสาะหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดด ฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร ข้าคือนสท ข้าคือรอ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจนะคะ เนื่องจากว่าการมีจิตอาสานี้ อยู่ในโครงการนะคะของร.10ของรัชกาลที่10แล้วก็ น้องๆของเรามีจิตอาสาแม้แต่จิตอาสานั้นหมายถึงว่าการมีจิตอาสาในหมู่บ้าน นะคะในหมู่บ้านของนักเรียนรด.เอง หรือชุมชนนะคะหมู่บ้านชุมชน อำเภอจังหวัด เพราะฉะนั้นจิตอาสาตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่ให้นักเรียนรด.ของเรานั้นรู้จักเสียสละนะคะเสียสละแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม การได้ประโยชน์นะคะได้ประโยชน์ของจิตอาสาก็คือว่าได้สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนนะคะโรงเรียนของเรานั้นรด.จิตอาสานี้จะ ทำกิจกรรมต่างๆช่วยงานทุกอย่างที่เป็น จิตอาสาเช่นนะคะการ ทำบุญตักบาตรก็มาทุกวันเสาร์เข้าวัดแล้วก็ ประโยชน์นะคะก็คือในโรงเรียนนะคะก็ช่วยดูแลความเรียบร้อยความระเบียบวินัยของนักเรียนเรา นะคะ
ก็ จะพบได้ว่ายิ่งในปัจจุบันนี้นะครับโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็น รด.สามารถรด.พัฒนาต่างๆก็ตามนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ ดีมากเพราะว่ารด.เป็นกำลังสำรองหลักการสำคัญเพราะว่าในการเรียนรด.นั้น ไม่ว่าจะเป็นเรียนรด.จบปี3ได้ว่าที่10เอกจบปี5ได้ว่าที่ร้อยตรี แต่เมื่อมีกิจกรรมรด.จิตอาสาเข้ามาเป็นการเสริมสร้าง และส่งเสริม กิจกรรมต่างๆให้รด.มีกิจกรรมในการทำเพื่อสนองตอบนโยบายของ รัฐบาลและก็สนองตอบนโยบายของกระทรวงกลาโหมและโดยเฉพาะและกรมรักษาดินแดนเนี่ย นำกิจกรรมเหล่านี้มาพัฒนาจึงทำให้ กิจกรรมรด.เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาอย่างมากมายและทำประโยชน์ให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นชุมชนต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมดังนั้นรด.เนี่ย เป็นกิจกรรมที่ หรือว่าเป็นกลุ่มที่ ทำประโยชน์ให้กับ หน่วยงานต่างๆได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นการจราจรก็ดีการดูแลความเรียบร้อยต่างๆก็ดีรด.ให้ประโยชน์อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นงานในโรงเรียนในชุมชนในวัดวาอารามต่างๆนั้นรด.เป็นกลุ่ม นักเรียนนักศึกษาที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับก็ขอฝาก กิจกรรมรด.ให้กับ นักศึกษาวิชาทหาร ทุกคนแล้วก็ทุกหน่วยงานทุกโรงเรียนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสำหรับหนูคิดว่าการทำรด.จิตอาสาก็คือการใช้เวลา ว่างของเราที่ไม่ได้ทำอะไรมาช่วยสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมนะคะ
ก็คือการทำรด.จิตอาสาก็คือ เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้มีส่วนร่วมทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ และก็ ให้มีความมีหน้าที่การเป็นรด.จิตอาสาค่ะ
คิดว่าเป็นการช่วยเหลือในสิ่งที่เป็นการเสียสละ เวลาของตัวเองเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมได้ค่ะ
ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีเพื่อชุมชนครับ ได้รู้จักความเสียสละแก่ชุมชนครับ แล้วก็ได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่คนรุ่นใหม่ครับ
เป็นการเปิดโอกาสให้กับตนเอง และทำให้เราได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเมืองให้สะอาดร่มเย็นครับ
ยังภาคเพียร เรียนวิชาทหาร ได้ความสามัคคี ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย